ครับสวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็ปดิพัทธ์ สันติภาดานะครับสสจากพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับในความสนใจนะเพราะว่าถ้าพวกเราได้ติดตามดูเนี่ยการเลือกตั้งประธานเนี่ยครับที่เป็นความหนักอกหนักใจของพี่น้องประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนที่ต้องการความชัดเจนใช่ไหมครับก็วันนี้ก็ปรากฏว่าทุกอย่างดำเนินไปได้เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็คะแนนเสียงที่ผมได้รับต่อให้จะมีการเสนอชื่ออีกท่านหนึ่งมาก็เป็นบรรยากาศการ แข่งขันแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็โหวตนะครับแล้วคะแนนที่ออกมาก็ผมได้รับความไว้วางใจ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราน่าสนใจมากขึ้นอีกก็คือว่า ทาง คณะทำงานก็มีข้อตกลงนะครับว่าประธานสภาและทีมประธานสภาจะดำเนินการในวาระอย่างไรให้สภาไทยของเรานั้นก้าวหน้าโปร่งใสนะครับแล้วก็เป็นของพี่น้องประชาชนมากขึ้น ผมมีโอกาสได้คุยกับทางท่านอาจารย์วันนอร์นะครับก็เห็นตรงกันในหลากหลายมิตินะครับแล้วก็จะผสมผสานระหว่างประสบการณ์นะครับแล้วก็ความรู้ความตั้งใจใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าด้วยกันผมคิดว่าจะเป็นส่วนผสมที่ดีมากที่ทำให้สภาของเรานั้นก้าวหน้าได้นะครับถ้าแล้วก็ส่วนของพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากนะครับในการทำงานการเมืองหรือว่า อิสระภาพของสื่อการเข้ามาใช้บริการหรือว่าเข้ามาดำเนินการที่นี่นะครับผมก็น้อมรับทุกข้อเสนอนะครับที่จะทำให้การทำงานของพี่น้องสื่อมวลชนนั้นดีขึ้นนะครับสะท้อนออกมาได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็คิดว่าอาคารสภาแห่งนี้ที่ยังมี พื้นที่ในการพัฒนาอีกมากมายเพื่อทำให้สื่อมวลชนทำงานได้ดีประชาชนเข้ามาใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งรู้สึกถึงอำนาจที่เขามีในสภาแห่งนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยกันนะครับก็สำหรับผมก็เป็นบทบาทใหม่ที่ท้าทายมากนะครับแล้วก็ตั้งใจ เมื่อได้รับความไว้วางใจจากสภาแล้วนะครับก็จะ ผมได้ลาออกจากกรรมการบริหารพรรคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มต้นทำงานอย่างเป็นกลางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับ
ครับไม่ทราบว่า เพื่อนๆสื่อมวลชนมีคำถามให้กับพวกเราทั้งสองคนไหมครับ
คะแนนโหวตที่หมออ๋องชนะนะครับสามร้อยหกเสียง ก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนจากแปดพรรคร่วมอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย มองอย่างนั้นได้ไหมครับ
อย่างที่ได้แถลงครับสามร้อยสิบสอง สามร้อย สามร้อยสิบสองอย่างที่บอกว่าก็มีสมาชิกท่านหนึ่งไม่ได้มาท่านวิโรจน์ เปลวอินทร์ท่านเป็นประธานนะครับของผมมีอยู่คนหนึ่งที่ต้องยุติบทบาท เพราะแล้วยังมีบัตรเสียสองใบซึ่งตรงนั้นเราก็อนุมานไม่ได้เนาะแต่ก็แสดงให้เห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยคือออนพาที่สามหนึ่งสองหรือเกินนะครับถ้าถ้าจะอนุมานว่าเป็นการเลือกตั้งต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นการลงมติครั้งแรกหรืออาจจะเป็นหลายท่านอาจจะกังวลว่าเป็นการลงมติแบบลับอะไรอย่างนี้แต่ผมก็คิดว่าเราสามารถที่จะ พูดได้นะครับว่าความเป็นเอกภาพของทั้งแปดพรรคเนี่ยยังเต็มร้อยนะครับ
จากคะแนนนี้นี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่จะโหวตเลือกชื่อนายกรัฐมนตรีไหมคะ
เป็นนิมิตหมายที่ดีครับเชิญข้างหลังมีไหมครับเมื่อกี้ อ่าทางขวานะครับแล้วก็โทษใช่ไหมครับแล้วมีฝั่งซ้ายมีอีกไหมครับ โอเคแล้วก็สองท่านนี้นะครับเชิญเลยครับ
ขออนุญาตถามนะคะ นะคะในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็ว่าที่นายกรัฐมนตรี จะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไปปรับใช้ไปใช้กับพรรคของพรรคในครั้งนี้ อันนั้นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือหลังจากการโหวต เลือกประธานวันนี้ถือว่าสำเร็จ มั่นใจไหมว่าตัวเองเนี่ยในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตัวเองมั่นใจไหมว่าจะมีบรรยากาศความสำเร็จวันนี้เกิดขึ้น
ตอบข้อที่สองก่อนก็มั่นใจนะครับส่วนข้อที่หนึ่งก็จะนำพระราชดำรัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าชาติและประชาชนที่ท่านเน้นมามาใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินครับเชิญคุณโทษครับ